ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็ แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันวันที่ ยี่สิบนะครับก็ผมได้นำเอาสูตรตัวเลขที่ สิบหน่วยนะครับไม่ต้องกลับนะครับจับคู่สองตัวนะครับบนล่างนะครับก็ ให้ท่านสมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบเนาะ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับก็ดูเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับ ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับก่อนอื่นก็อย่าลืมคำเตือนนะครับสูตรของเราก็ เป็นการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ขอให้ท่านสมาชิกและท่าน ที่ติดตามช่องของเราก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับแชร์กันเยอะๆนะครับสูตรของเราก็น่าจะเดินต่อนะครับก็มาดูกันเลยนะครับ ก็ ครับตัวเลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาคือเก้า หนึ่ง เก้า หกล่างศูนย์ สองนะครับเราก็ได้มาที่ สี่ ห้าแล้วก็เจ็ด สามนะครับด้านนี้เราได้ศูนย์กับเก้านะครับก็ ด้านนี้นะครับด้านนี้เป็นหลักหน่วยนะครับด้านนี้ก็น่าจะเป็นหลักสิบนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับแปดศูนย์เจ็ดล่างเก้าสองนะครับเราเข้าที่ศูนย์เจ็ดนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นหลักสิบนี่เป็นหลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับก็ยังเดินดีนะครับ ก็สถิติเข้ามาก็หลายงวดนะครับวันนี้ก็ได้นำมาให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ แปดศูนย์เจ็ดนะครับล่างเข้าสองนะครับเราก็ได้นะ ที่ห้าหกแล้วก็แปดนะ สี่นะครับก็ ด้านนี้เราได้หนึ่งกับศูนย์นะครับหลักสิบของเราได้หนึ่งกับศูนย์นะครับก็เลขที่ออกมานะครับก็สี่หนึ่งเจ็ดล่างหกหนึ่งนะครับเราเข้าที่ หกหนึ่งนะครับตัวนี้ หลักหน่วยหลักสิบผิดนะครับไม่เข้านะครับก็ยังเดินดีนะครับก็ยังเข้าที่หกหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาที่ สี่หนึ่งเจ็ดล่างหกหนึ่งนะครับเราก็ได้ห้าหกแล้วก็แปดสี่นะครับก็ตัวเลขตัวเดียวกันนะครับตอนนี้มาก็ได้ที่หนึ่งกับศูนย์นะครับตัวเลขที่ออกมาคือนะครับ สี่ศูนย์ห้าล่างห้าสามนะครับเราก็ที่ศูนย์ห้านะครับสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยนะครับก็ยังไม่ อ่าน่าติดตามนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับสี่ ศูนย์ห้าล่างห้าสามนะครับเราก็ได้มาที่ สามสี่แล้วก็หกแปดนะครับด้านนี้เราได้เก้ากับแปดนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับคือ ห้าเก้าสี่ล่างหนึ่งสี่นะครับเราเข้าที่เก้าสี่นะครับก็ยังไม่ได้กลับเลขนะครับ งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับ ก็ ห้าเก้าสี่ล่างหนึ่งสี่นะครับเราได้สองสามแล้วก็ ห้าหนึ่งนะครับด้านนี้เราได้แปดกับเจ็ดนะครับเลขที่ออกมาคือ ห้าแปดสามล่างสี่สองนะครับเราเข้าที่ แปดสามนะครับก็ ถือว่าเดินดีนะครับเดินบนมาก็หลายงวดนะครับน่าจะเดินต่อนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ก็ ห้าแปดสามนะครับสี่สองล่างนะครับก็ เราหลักหน่วยบนนะครับบวก แปดคงที่นะครับ สามบวกแปดคงที่ได้หนึ่งกับสองนะครับสองบวกสองนะครับก็ได้สี่กับศูนย์นะครับ อ่า แล้วก็ สามนะครับยกมาแล้วบวกสี่คงที่เหมือนเดิมนะครับก็ได้เจ็ดกับหกนะครับที่หลักสิบนะครับก็ ไม่แน่นะบางทีก็อาจจะเป็นหลักหน่วยก็ได้เนาะก็ลองดูว่าถือว่าเป็นหลักสิบก็จับเลขก็คือเจ็ดหนึ่งนะเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์นะครับ แล้วก็หกมาก็หกหนึ่งหกสองหกสี่หกศูนย์นะครับก็ตัวเลขของเราก็ นะ ไม่ ไม่เยอะเกินไปนะครับก็น่าติดตามนะครับ ผมได้จับตัวเลขที่ คำนวณไว้ก็ได้จับคู่เอาไว้นะครับให้ท่านสมาชิกได้ไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบเนาะ ครับจับคู่มาก็ได้ดังนี้นะครับให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบเนาะ ก็ได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับหกหนึ่งก็หกสองหกศูนย์นะครับ สำหรับเจ็ดใส่สี่นะครับเลขสี่สี่ติดสี่ติดสามติดสองนะครับเลขน่าจะมาสองสามสี่มาหนึ่งตัวนะครับก็ จับออกมาก็คือเจ็ดสี่หกสี่แล้วก็เจ็ดสามนะครับก็ ตัวเน้นๆตัวที่ผมชอบนะครับก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดสามนะครับ งวดนี้น่าจะมาเลขเจ็ดมากกว่านะครับ ก็เอาไปดูเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับเผื่อชอบเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็คงจะเอามา ผมจะนำเอา สามตัวตัวเต็งมาให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับงวดที่แล้วก็ไม่ได้ลงให้เนาะ วันนี้ก็น่าจะติดตามได้นะครับนะ น่าจะเดินต่อนะครับ หลักร้อยของเราก็หลุดไปสองงวดนะครับ ก็ งวดนี้ก็น่าจะมาน่าจะเดินต่อนะครับ ก็ลองลองดูนะครับทดเต็งนะครับ เดี๋ยวก็คงจะมา ลองให้ท่านสมาชิกได้ไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็คงจะมีคลิปต่อไปอีกนะครับ คลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ครับ สวัสดีครับ